อาการเป็นยังไงสภาพเจ้าบ่าวหลังเสร็จพิธีหมั้นพี่พีทไหวไหม เข้าพิธีหมั้นกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับคู่ของแก้มบุ๋ม ปรียาดา สิทธาไชย และพีท กันตพร หาญพาณิชย์ เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยบรรยากาศในงานนั้นถูกตกแต่งหรูหราอลังการสมฐานะหมื่นล้าน แขกผู้ใหญ่ชื่อดังร่วมงานกันจำนวนมากเลยล่ะค่ะ และสำหรับงานฉลองมงคลสมรสจะจัดขึ้นในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้ โดยล่าสุดในโซเชียลนั้นก็ได้มีการแชร์ภาพของเจ้าบ่าวเจ้าสาวหลังเสร็จพิธีหมั้น บอกเลยค่ะว่าแต่ละคนนั้นดูเหน็ดเหนื่อยสุดๆ โดยเฉพาะเจ้าบ่าวอย่างพี่พีทเนี่ยทิ้งตัวลงบนเก้าอี้เห็นแล้วก็ทำเอาแฟนคลับสงสารพี่พีทไหวไหม ดูจากสภาพเนี่ยคือเพลียมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่าคืนก่อนจัดงานเนี่ยน่าจะนอนน้อยมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะต้องตื่นแต่เช้ามาเตรียมงานดูสภาพสิคะ ยังไงก็ขอร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ